วันนี้ผมจะมาสอนปีนเขากันนะพาปีนเขานั่นแหละขั้นแรกต้องมีถังออกซิเจนนะ สีเขียวตรงนู้นนะ ไปซื้อสี <coughs> ไปซื้อสีเขียวตรงนู้นมาใส่เนาะ <coughs> ได้มาปกติเลยเนาะ แล้วก็ต้องมีเสื้อหนาวด้วยเดี๋ยวพาไปซื้อ <coughs> นี้นะตามทางมาเรื่อยๆ เพื่อความรวดเร็ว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  ตอนมันตั้งขายกูนึกว่าป้ายหาเสียง เอาละแคมป์2แล้วแคมป์นี้ไม่มีอะไรเนาะ มีแต่ทางออกซิเจน ให้เธอ อีเทอร์นอล อะไรมันจะเกิดพร้อมกันวะ หลายครั้งแล้วนะเกิดพร้อมกันเนี่ย บางทีออก้า พายุความรัก แล้วก็เมกาโลดอนแล้วก็คาเคนเกิดพร้อมกันนี่โอ้ เลือกไม่ถูกเลย ปีนมาเลยนะ ตรงนี้ก็ ล่อนไปเลย ล่อนไปเลยนะ ฮะฮะ ฮะ ฮะ คือเสื้อกันหนาวเนี่ยมันจำเป็นมากเลยนะถ้ามันมีก็คือขึ้นเขาได้เหมือนกันนะ ถ้าไม่มีขึ้นเขา ได้มันก็สมเหตุสมผลอยู่เพราะว่าบนยอดสูงสุดเนี่ยมันมีอันนั้นอยู่เว้ย มันมีเสื้อกันหนาวให้ใส่อยู่เว้ย <coughs> เอาล่ะตรงนี้จะเริ่มเสียออกซิเจนละ ให้ขึ้นมาอีกนิดนึงเลยนะ เอาล่ะให้เลี้ยวมาทางนี้เนาะ ออกซิเจนลดแล้วนะ ฮ่าฮ่อเฮ้ยกูเป็นซาวว่าแล้ว <coughs> ก็ให้มาเติมออกซิเจนกับผิงไฟเนาะ มันจะมีถังออกซิเจนอยู่ตรงนี้ นี่ 3,500เนาะ ทางนั้นนี่จำเป็นมากเลยใครไม่ใช้มึงตายนะ <coughs> ไปเลยตามบันไดไปเรื่อยๆเลย เฮ้ย เฮ้ย ฮ่อฮ่อ ฮ่อ ฮ่อ จุดไปซื้อเสื้อกันหนาวไวๆมันก็มีอยู่นะแต่ผม ขี้เกียจนะ มีเสื้อกันหนาวในหลอดความหนาวจะไม่ลดเลยนะ เลี้ยวมา ก็อาจจะงงๆทางกันนิดนึงนะเพราะว่านี่มันเขาโคตรใหญ่เลย <coughs> คนสร้างแบบบอกเลยโคตรขยันนะ แม่งสร้างใน1 อาทิตย์อะ อีเวนต์วาเลนไทน์มาอีก <coughs> วันนี้วันที่13อัดวันที่13อาจจะไปลงวันที่14นะ ลงพรุ่งนี้มั้ง มาทางนี้แล้ว หากันเลย เอาล่ะ นี่นะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เลย ที่ตรงนี้ครับ จุดที่ สำหรับทางลัดแต่ผมไม่ไป มาทางนี้ไปเรื่อยๆเลยนะ แต่มันก็ไปได้เหมือนกันแล้ว ฮัลโหล แต่มันจะไกลนิดนึงนะ ไปเลยไปเลยไปเลย ไอ้เดี๋ยวหยุด
ไม่ต้องมาหยุดเลย
ไม่อย่าพูดนะอย่าพูด ไม่
เวลาตักข้าวไว้บนบอกว่าทำไมไม่มีไข่ แล้วก็ตักแต่ข้าวไม่ตักไข่ทีนี้
ทำไมอ่ะ
ถามหาไข่ทำไม
เราบอกแล้วไง จะกินในข้าวนะ เอากับแม่ด้วย
อะไรนะ พูดออก
มาถึงตรงนี้ก็ช่างมันเลย
บอกมัน
ฮ่า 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 เฮ้ย เฮ้ย
แล้วก็ไม่บอกตั้งนานตามรอตั้งนาน
ใกล้ถึงแล้ว ไปเลย
อะไรนี่ส้มร
มา
คนขึ้นสูงไปแต่
ตรงนี้ก็จุดหาไปที่ผมใส่อยู่นะ ต้องดึงคันโยกกันหมด <coughs> นั่นเห็นปะเห็นปะ ตรงนั้นอะเห็นปะคันโยก ตรงทางแล้วก็มีคันโยกนะ เดินไปเรื่อยๆเลยใกล้ถึงแล้วเข็ม3เอาเฮ้ย กูกดข้างๆ จริงๆเขาให้ปีนตรงนี้นะ เฮ้ย เฮ้ย ทำตรงนั้นก็ตกปลาดีนะ ไม่ดีสักเท่าไหร่อะแต่ก็ได้ตังค์เยอะอยู่ ตกไปเยอะ แล้วนั้นเป็นสะพานเนาะมาเติมออกซิเจนก่อนซื้อเสื้อกันหนาวด้วย อุณหภูมิน่าจะลดมาถึงตรงวงกลมอะนะถ้ามาอ๋อข้างล่างสุดเลยเนาะ ลดลงมาโคตรเยอะ ต้องรีบเลยนะต้องรีบขึ้นเลยนะ ขึ้นมาผิงไฟแล้วก็เตรียมออกซิเจน แล้วก็ เปลี่ยนถังใหม่ด้วยนะเตรียมตังค์มาเยอะๆเลย มันจะต้องใช้ประมาณถ้าจะขึ้นเขายอดสุดต้องใช้ตังค์ประมาณ คิดแป๊บ 10,000 14,500เนาะ แล้วนี่ก็เบ็ด300,000เนาะราวบันไดสมิธลอตราวบันได อ่ะกลับ
กินส้มเปล่า
ไม่กิน
ทำไม
ไม่อยากกินเลย ไปตรงนี้เลยนะ ถ้าทางขึ้นนี่ไม่ควรใช้เครื่องร่อนเลยนะเพราะว่ามันจะไปติดข้างหน้า ทางลงนู่นใช้เครื่องร่อนได้น้ำวนเกิดแต่กูต้องทำภารกิจให้สำเร็จ โอ้ยถ้าล่วงตรงนี้นี่จบเฮเลยนะ ขึ้นมาเรื่อยๆเฮ้ย เฮ้ยใกล้ถึงแล้ว นี่แหละกูจำได้เลยบันไดสูงสุดตรงนี้ใกล้ถึงแล้ว ไม่ใช่อยู่ไอ้ก้อนน้ำแข็งข้างบนหล่นลงมาทับหัวตายเลยนะ โดนฟ้าผ่าตุยแล้วฟ้ามันผ่าที่ไหนเนี่ย เอาละใกล้ถึงแล้ว อีกนิดเดียว เออว่ะเสื้อกันหนาวก็ปีนขึ้นไปต้องปีนขึ้นไปสองด้านนะเออ เสื้อกันหนาว7,500นะ ข้างบนก็มีนะเออไม่ต้องซื้อก็ได้ แต่มันต้องไปผิงไฟก่อนนะ เดี๋ยวออกซิเจนผมลดมาขนาดนี้แล้ว ถ้าระดับกลางจะขนาดไหนอะ มาขึ้นไป ฮ่อ ฮ่อ เอ้ย ติดไหมครับมากเกินไป ช่องแช่แข็งแล้วโว้ย เอาล่ะข้างบนนี้นะขึ้นบันไดตรงนี้ไปมันก็จะถึงแล้วนะ เออ นี่ไงถึงแล้วเห็นเต็นท์ไหมสีส้มนั่นมันคริส คริส คริสตันนะ เอาล่ะ นะ นี่ก็จะเป็น glider นะ 2,500 เนาะ ตอนนี้ถังออกซิเจน 2,500 เฮ้อ เฮ้อคนตั้งที่หาเลยมารอบนี้แล้วก็ save ได้ตรงนี้นะ save ตรงนี้ นี่ตรงนี้ ก็ไม่เข้ามาแล้วโพสสงสัยเหมือนกันว่ามันคืออะไรอัปเดตใหม่หรือเปล่า ไม่ใช่นะ ว่ามันอัปเดตแล้วไอ้นี่มันยังไม่มาเลย ลุงต้องขอตัวลาไปเก็บตังค์ซื้อเบ็ดสมิธล็อตกันนะครับบายบาย